สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพาทุกคนไปเที่ยวเมืองโคโมบิกันนะคะอ่ะเราก็มาซื้อของกินกันก่อนเลย สั่งเป็นซูชิปลาแซลมอนกับชาเขียวไปเนาะโอ้ยสดชื่นสุดๆเลยชอบมากอ่ะเราก็จะพาไปอืมสเก็ตกันสเก็ตหรืออะไรสกีป้าโอ้ยพูดผิดพูดถูกนะคะ นั่นแหละดูดิสวยมาก น้องก็มานั่งแล้วอะโอ้ยสวยสนุกมากดูดิเลิกแล้วโอ้ยรู้เลย อ่ะ ต่อไปเราก็จะไปเล่นสกีกันบนยอดเขาเว้ยดูดิดู step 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 อ่ะ อ่ะ ต่อไปเราก็จะไป จุดถ่ายรูปนะคะ ที่เขาว่าเป็นศาลเจ้า อยู่บนยอดเขา เขาว่ามีผีด้วยไม่รู้จริงไหมทุกคน ก็ไปถ่ายรูปสักหนึ่งแมทเซลฟี่กลุ่ม นะคะ ต่อไปเราก็จะมาพาทุกคนไปกิน ชาบู อ่ะสุกี้ยากิเออสุกี้ยากิกันนุ้ยร้านไม่ค่อยมีคนเลยทุกคน คือดีมากเลยอะสงบสุดๆ ว้าว นี่นะคะโต๊ะเราอยู่ตรงนี้ ว้าวน่ากินมากงำอร่อยมากทุกคนน้อง enjoy มากอ่ะ แล้วที่นี่นะคะมีเอ่อ อะไรออนเซ็นด้วยทุกคน คือแบบนี่จองออนเซ็นมาแล้วแบบว้าวสุดๆเลย ว้าวสบายมากๆน้องดู happy สุดๆเลยทุกคนโอ้ย สวยมากก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
神様はじめました。